ครับ เชิญท่านสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการพร้อมทั้งผู้รับรองห้าท่านครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิทักษ์เดชเดชเดโชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการตำรวจจำนวน สิบห้า ท่าน สัดส่วนพรรคก้าวไกลจำนวน สี่ ท่าน หนึ่ง นายณัฐพงษ์สุมโนธรรม สอง นายถากูลยะแสง สาม นายอานุภาพลิขิตอำนวยชัย สี่ นายทิพาปวีณาเสถียร สัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวน สี่ ท่าน หนึ่ง นายชูศักดิ์คีรีมาศทอง สอง นายทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัย สาม พลตำรวจตรีสุรพลบุญมา สี่ นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวนหนึ่งท่าน หนึ่ง นายจักรกฤษทองศรี สัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่าน หนึ่ง นายชนภัทรนาคสั้ว สัดส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหนึ่งท่าน จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล สัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์จำนวนสองท่าน หนึ่ง นายชัยชนะเดชเดโช สอง นายทรงศักดิ์มุสิกอง สัดส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวนหนึ่งท่าน หนึ่ง นายอนุชาสะสมทรัพย์ สัดส่วนพรรคใหม่จำนวนหนึ่งท่าน หนึ่ง นายกฤติทัศน์แสงธนโยธินขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับ เชิญท่านประธานเออเชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการตำรวจ หนึ่ง นายณัฐพงษ์ สุมโนธรรม สอง นายฐากูร ยะแสง สาม นายอนุภาพ ลิขิตอำนวยชัย สี่ นางทิพา ปวีณาเสถียร ห้า นายชูศักดิ์ คีรีมาศทอง หก นายทรงศักดิ์ ส่งเสริมอุดมชัย เจ็ด พลตำรวจตรีสุรพลบุญมา แปด นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข เก้า นายจักริดทองศรี สิบ นายชนพัฒน์นาคสั้ว สิบเอ็ด จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล สิบสอง นายชัยชนะเดชเดโช สิบสาม นายทรงศักดิ์มุสิกอง สิบสี่ นายอนุชาสะสมทรัพย์ และ สิบห้า นายกฤติทัศน์แสงธนโยธิน
ครับ